ครับอู่ช่างเอ็มครับวันนี้ขนส่งด่วนอีสานเข้ารับสินค้าแล้วครับ จัดส่งปลายทางหนึ่งท่านครับนี่นะครับจะเป็นตัวนี้ครับลูกค้าที่ไปทำงานอยู่ประเทศเกาหลีครับสั่งให้กับคุณพ่อครับคุณพ่อเป็นพ่อจำหลัดครับอยู่ที่บ้านนาสีทองนะครับ ตำบลบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับจะเป็นตัวนี้ครับติดกับรถไถ FM เบอร์45 แรงนะครับผานที่ลูกค้าแจ้งก็จะเป็นผาน สยามสโตล่าใบ 24 นิ้วนะครับ6ใบนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยติดได้ทั้งผาน 5 ผาน 6 นะครับสำหรับโครงผาน 24 นิ้วนะครับก็จัดให้นะครับลูกค้าอยากได้เป็นสีส้มก็จัดให้สีส้มนะครับตัวนี้ก็ จัดส่งนะครับขนส่งด่วนอีสานนะครับนี่ จัดส่งวันนี้ถึงปลายทางพรุ่งนี้นะครับสามารถชำระเงินปลายทางได้เลยส่วนที่เหลือผมกำลังไล่ประกอบให้นะครับแล้วก็วันนี้ ลูกค้าสั่งซื้อเพิ่มเติม2ท่านนะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น1ท่านนะครับแล้วก็อยู่ที่จังหวัด อุดรธานีอีกหนึ่งท่านนะครับอุดรธานีลูกค้าเป็นลูกค้าเก่านะครับเคยใช้คาดจากอู่ช่างเอ็มแล้วนะครับแต่ว่าใช้เป็นรุ่นเก่านะครับผมทำตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วนะครับที่ลูกค้าใช้อยู่นะครับรอบนี้จะได้เป็นงานตัวใหม่ล่าสุดจากอู่ช่างเอ็มครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับตัวปรับปรุงใหม่นะครับตัวขาก็เป็นเหล็กรางขนาด3นิ้ว ซับ2ชั้นแบบนี้ครับนี่ ก็จะได้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับลูกค้าที่สั่งซื้อเข้ามาช่วงนี้ก็จะได้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดเลยนะครับฝากเอาไว้ด้วยครับอู่ช่างเอ็มอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับจังหวัดมหาสารคาม ขอบคุณครับ